อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเตรียมพร้อมส่งมอบนะคะ เป็นสี่ประตูสีขาวมุกเลย แล้วยังไง เดี๋ยวมาม่าจะมารีวิวนะคะ วันนี้มาม่ากันอยู่กันที่อีซูซุแสงฟ้าสาขาบางบัวทองค่ะ โอเคค่ะ เรามาชมกันเลยนะคะ กับ สี่ ประตู Highlander นะคะ รุ่น Z สีขาวมุกของเรานะคะ ไปกันเลยค่ะ โอ้โห สวยจริงๆนะคะ อันนี้เตรียมพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ กับสีขาวมุกนะคะ นี่จ้า มาดูล้อแม็กกันเลย ล้อแม็กลายนี้เลยนะคะ สองหกห้านะคะ หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ดูไฟ ไฟก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ ไฟท้าย อาจจะลมดำนิดนึงนะคะ เสียงอาจจะเบานิดนึงต้องขออภัยนะคะ มีกล้องหลังด้วยนะคะ โอเค รุ่นนี้เป็นรุ่น Z นะคะ จ้า เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันเลยค่ะ ว้าวว้าว อันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ กับรุ่น Z รุ่นนี้ อันนี้เป็นกระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟเลี้ยวสามารถพับได้นะคะ สำหรับรุ่น Z นี้นะคะ รุ่น Z นี้จะราคาตอนนี้นะคะ สีขาวมุกนะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพัน บาทนะคะ พวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียงนะคะ มี cruise control นะคะ ปรับ ปรับเลื่อนได้ด้วยพวงมาลัย ปรับมีพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ โอเค เป็นเบาะหนังด้วยอะ เบาะหนังอะไรคะ Coolmax ไหม โอ้โห เบาะหนัง Coolmax เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้ก็ Coolmax แล้ว อันรุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ จอขนาด เจ็ด นิ้ว แอร์ยังเป็นแบบแอร์มือหมุนอยู่นะคะ ยังไม่ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ สำหรับรุ่น Z ตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันค่ะ ว้าว ข้างหลังกว้างมากเลยค่ะ เป็นมือจับแบบนี้ด้วยเนาะ โอ้โห ใครขึ้นไม่ถนัดก็สามารถจับขึ้นได้นะคะ โอเค เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน มีแอร์หลังด้วยนะคะ สำคัญมีแอร์หลังด้วย อันนี้ก็เป็น ยู เอส บี สามารถเสียบชาร์จได้นะคะ โอเค เบาๆสำหรับรุ่นนี้รุ่น Z ถ้าใครอยากรู้รุ่น Z แล้วเราอยากรู้โปรโมชั่นนะคะ ทักหามาม่าซีได้ มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ยินดีดูแลเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วมาพบกับมาม่าซีใหม่นะคะ อีซูซุแสงฟ้าค่ะ